ชิมมันก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปเฮาอ่ะ
ชิมมันนี่ดิ
เอาไปกิน ไปให้เฮาชิมนะ เฮาชิมแดะเฮาไปตำ
แซ่บบ่เด้
เอาก็แซ่บตัว
ใส่ขมอีกวะ
เอายกเอา
เอาอีก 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 เออ
มาเฮากัน
พอ
เอา ไอ้คนเจ๊น้อย เอา
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้อง ช่างเดช ชาแนล มาอีกแล้ว สิเที่ยงอีกแล้วครับ มาแล้วจะได้กินซูนกินอีกแล้ว บ่รู้ว่ามื้อนี้ได้หยัง มื้อนี้เฮาสิบ่ได้กินทั้งหลังบ้าน มื้อนี้เฮามากินทั้งหน้าบ้าน เพราะว่าฝนตกพี่น้อง ฝนตกริน พุ้น ตกแต่มื้อเช้านอนตื่นขึ้นเช้าเย็นนี้ บ่ทันได้เซาตกอยู่ เอา ติดตามเบิ่งได้ครับผม โธ่ ต้มหยังน้อนี่ แนวกิน แนวอยากมื้อนี้ เบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ หอมห่วยๆ จ้ะวะ โอ้ย ต้มเครื่องในพี่น้อง ต้มเครื่องในมื้อนี้ ต้มเนื้อครับ ต้มเนื้อ แต่เบิ่งว่าเขาสิเฮ็ดหยังกินครับ มีหยังกับแกล้มเนี่ย อ่ะ ปิดไว้ก่อนพี่น้อง ต้มเนื้อครับมื้อนี้ ตำหุ่งเฮิมพี่น้อง ตำหุ่งเฮิมครับมื้อนี้
ผักยังกินก็ละค่ะ
ตำหุ่งเฮิมกับอ่อมเนื้อว่าซั่น แม่ครัวสองคนได้มื้อนี้ คนนั้นอ่อม คนนั้นสิอ่อมนะ ตุปุติปิ ตุปุ อันนี้ติปิ <laughs> ผู้หนึ่งตุปุ ผู้หนึ่งติปิ นะพี่น้อง มา เอาเบิ่งทั้งที่ครับ ทั้งอ่อมแล้ว อ่อม อ่อม มื้อนี้เขาย้ายมาเฮ็ดทางหลังหน้าบ้าน หลังบ้านฝนตกพี่น้องเอ้ย ตกแต่มื้อเช้า บ่ทันได้เอาใส่เบิดเนี่ยพริก มันบ่พอเลย ข่อยว่าทำ เจ้าเฮ็ดแบบ เอาสูตรไผสูตรมันดอกวะ เอาลองเบิ่ง
เลือดอยู่หลังบ้าน
ใส่หยังบัด ใส่ผักบ่ ว่าจะใส่เครื่องลงไปก็หอมหมดตัวนี้ อ่อมมันน่ะ มันพี่น้อง มันมีเครื่องในบ่ยาย เครื่องในมันเป็นเศษ เป็นเศษเนื้อนำครับพี่น้อง ต้มด้วยกัน โอ้ เปื่อยแล้วล่ะ เบิ่งล่ะ บ่ต้องยำก็ฮู้แล้วนี่ ต้มแต่มื้อเช้าเนาะ ตอนนี้ไปต้มไว้ คันบ่ต้มไว้แล้วยำบ่ขาดพี่น้องเอ้ยแข้วบ่ดี
เขายานมันบ่เปื่อย เขาหัวเฮือนเขามีผู้เฒ่าเขาเลยต้มไปผู้เฒ่า
นั่นเขาว่าหั้นรู้ว่ามีผู้เฒ่าเลยไปต้มไว้ว่าซั้น โอ้
เขายานผู้เฒ่ากินยากแล้วต้มไว้นะ
โอ้ ย อย่าย้ำหลายผู้เฒ่านั่น มันมีผู้เดียวอยู่นี่บ่มีแข้ว
บ่เละบ่วะ
ฮะ
บ่เลยดอก
มันคือสินุ่มๆวะ
ฝานเลยฝานเลยฝานคือยายน้อยฝานนะมื้อนั้นแหม ฝานตัดลงเทื่อละทางแหมเลาเฮ็ด
เฮ็ดได้หนังบ่ได้นี่ต้องตัดทิ้งตัดออกเลยเฮ็ดจังซี่ฟัน ตัวต้องฟันแนวนี้ต้องฟันแนวนั้นบ่ได้เบิ่งเฮาสิสอน
นะเบิ่ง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 เลาสอน
นี่
สับเทื่อละจั่งซี้แหมเออนี่
อ่า
นั่นบัดนี้ฝานลงจั่งซั้นเออมันก็สิ
มันหายไปเลยมันหายไปเลยนี่
ได้ไปเบิด ให้มันลงกันน่ะเบิดเลย
ให้มันหายไปเลย
ยังยับไปเรื่อยๆ
งับไปเรื่อยๆซับขึ้นไปเรื่อยๆ ซับขึ้นไปเรื่อยๆจังซี่
จำไว้ สูตรแม่ค้า
เฮ็ดแบบนั้นมันบ่ได้เบิด
เนี่ยน่ะเห็นบ่
นี่ซับขึ้นไปเรื่อยๆนี่ซับขึ้นไปเรื่อยๆนี่
เอาจนมันจำฮอดขี้กะเลดตั่ว
เนี่ย
มันจั่งเบิดนั่นเห็นบ่ มันจั่งบ่เป็นแกน
มันสิเบิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันสิเบิดไปเรื่อยๆ
มันจั่งบ่เป็นแกนพร้อม มันจั่งบ่เหลือแกนพร้อมนะ เออจำไว้สูตรแม่ค้ามันค้าได้ไปขายของตั้ง ตำ
เพิ่นข่อยไปขายรูปทึนนะเนี่ยข่อยบ่ปาดเอาทิม
<laughs> โอ้ย ก็
เปิดร้านบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
ก็ศึกษาเอาแหล้วเนาะ
มันก็หนุ่มแบบมันเละ
เอาละฝานหั้นบัดนี้ตัดคือเลาเฮ็ดมั้งหั้น
มันทะเลนี่
มันอันนั้นแล้วล่ะ มันไปเรื่อย ตัวไปสับจนมันขาดออกจากกันมันก็ฝานยากพู้นแหล้ว
โอ้ตอนงามเลย
เออ
โหลสิเลย
นั่นล่ะ เฮ็ดไปเรื่อยเดี๋ยวก็เฮ็ดเดี๋ยวก็เป็น
ผมพ่อบ่
ซับ
อืม
ใส่พกดีไงมันมีพกดี
บ่
เนี่ย
มันสิบ่ยำถูกโคกสีขมติ้วบ่เนาะบัดนี้โอ้โฮ
ใส่พกดี ใส่พกดีเข้าไป
สุดยอดเลย
เนี่ยพกดี นะขออนุญาตปรุงก่อน
มาปรุงเลยบัดนี้
ขาดบ่ได้
ใส่ข้าวคลุกอันนั้นนำแหน่ข้าวคั่ว
อังเอาขวดลงมาให้น้ำเลยเด้ออังเอ้ย ปลาแดกใส่ปลาแดกเพิ่นใส่ปลาแดกบ่วะ
ใส่แหล้วเนาะ
แม่ค้าเราก็ใส่บ่
อืม
เจ้ากุ้ง
ฮ้วยก็ยืนเบิ่งเลาเนาะ
กี่เรียมบ่
โอ้ยใส่ปลาแดกนั่นล่ะยายมันจั่งแซ่บจั่งนัว
มันหูเละอีก
บ่เลยดอก
โอเค
โอ้คือหอมแต่
เห็นบ่หอมแล้วบัด มันหอมกว่าน้ำปลาพู้นเดะปลาแดก
คือซิมดูแซ่บ
ชิมโลด
บ่สิหิวข้าว
<laughs> นั่นนั่นไอ้น่าติดใจใส่อีกไอ้น่า สูตรนี้ข้อย แต่กี้ข้อยก็บ่มักใส่กันเด้อปลาแดกข้อยบ่รู้ว่ามันสิ รสชาติเป็นแบบนี้บัดใส่แล้วใส่หยังก็แซ่บแหม
ใส่ก้อนใส่ผักกันเด้อมันมั่วได้ไหมให้เจ้าซิมก่อนเนาะ
อืม
หอม
ก็จะชิมบัดมันนัวหรอก โตบัดแล้วอะ มา แกงเอ้ยหยังก็อ่อมเนื้ออ่อมเนื้อ กำลังสิสุกมากินนำกันเด้อ กำลังใส่ผักแล้ว แซ่บพี่น้องแซ่บ
เหนื่อยเท่าไหร่
กินมันนี่ดิ
เอาไปกิน ไปให้เฮาซุ่มนะเฮาซุ่มเดะเฮาสิตำ ไปจ้ะ
แซ่บบ่เด้อ
เอากระแซ่บตัว
ใส่ขมอีกบ่
ใบมะกรูดนี่เจ๊
ไปแล้ว
ตำบักหุ่งครับบัดนี้ออมเฮาออมแล้วแล้วมาตำบักหุ่งบัดนี้
เจ๊เป็นคนที่อยากใส่เลย ก็จะตำบ้านมันก็ตำบักทั่ว
เบิ่งบักพริกเฮาโลดมื้อนี้เครื่องครกนั่งไห้แล้วผู้กินบัด เฮ็ดเส้นคำตันกันนะ คำตันกินเผ็ดบ่ได้ช่วงนี้
คือ
ได้น้ำไหม
<laughs> บ่ค่อยกินเผ็ด
ผ่านลงโลดบักเขือ เอ้ยนี่ล่ะหม้องมันแซ่บ
อันเดียวกับสูตรลาวอ่ะลาวมันใส่มะเขือคืน
ใส่บักเขือคืนน่ะว่าไทยว่าลาวล่ะเฮ็ดกินคือกันเบิดล่ะ หุ่งเหิมนะครับมื้อนี้หุ่งเหิม
ก็ใส่เบิดโหลดยิงบักกะเทศมันจังสิเป็นน้ำ กะเทศบักกอกใส่เบิดโหลด
บ่สมบ่เจ๊
บ่
ปรุงแล้วพี่น้องบัดนี้ จบทีเดียว
เธอเดียวจบ
ทีเดียวจบ
อันนี้ดิเธอเดียวจบบ่
อย่าหวานเด้ออย่าหวานเด้ออย่าหวานเด้อ เอาออกอีกเอาออกอีกมื้อนั้นมันหวานหวานหวานโพด
ยั่ว
ยั่วยั่ว
ใส่อยู่บ่น้ำปลานี่
ชิมก่อนก็ได้
น้ำปลานี่มันบ่แซ่บ
ชิมก่อน
เฮาตำมันคือบ่เป็นน้ำคือเจ๊น้อยตำ
เอ อเดี๋ยวมันก็เป็นอยู่หั่นล่ะ ใส่เส้น อี้ตำบักหุ่งเพิ่มพี่น้องเอ้ยกล้องก็คือมั่วเนาะมัน
อย่าใส่ทาง
<laughs> มีเส้นขาวอยู่
จะสิกินเบิดบ่คือหลายแท้
เออเบิดบ่เบิดก็สิเบิดคือเก่าล่ะ บ่เบิดก็ ห่อไปนี่ล่ะ ชิมชิมบัดนี้ หักงมอยู่เนาะ ชิมกันพี่น้องชิมกัน แซ่บหรือบ่แซ่บ
ปลาแดกบ่วะ
ปลาแดก
ฮะ
ปลาแดก
มา นิดหนึ่งเนาะ
นั่นล่ะ แซ่บแล้ว ชิมอีกแซ่บแล้ว
ชิมอีกบ่
ชิมอีกรอบ
เอายกเอา
เอาอีก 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 เออ
มาเฮาบัดนี้
พอ
เอา ไอ้ของเจ๊น้อย เอา
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มา ลองเบิ่งบัดนี้แซ่บบ่เด้อ เอาตามที่เฮาชิมนะ ลองตำบักหุ่งก่อนพี่น้อง หุ่งเฮิม
กินตำบักหุ่ง
ข่อยว่าแล้วแซ่บ ยายข่อยนั่งกับ เผ็ดอ่อนๆ เผ็ดบ่จัดจ้าน ทำเนี่ยพอดี
มันขวดโคกก้าของเจก็แซ่บค่ะ
น่าหวานนี่ ทอด เป็นไงพี่น้อง กันเป็นไง ฝีมือเฮา
ครับ น้ำเคียงมันบ่บอกของไผหรอก
อร่อยไหมเอ็ด
โอ้ นี่ได้กินข้าวห่อ
ข้าวหมด ข้าวหมด รถฝนตก ข้าวไม่มา แบบ คิดไม่ค่อยเป็นเด้อ
แซ่บจัง ซ้ำในร้านอยู่ว่าตัน ของแซ่บ
เวลาจัดจานกว่านี้ เวลามันสิแบบขมแบบถึงเลยอ่ะ
โอ้ มันตอนนี้ดีน่ะ
ถ้าชอบรสจัดจานเนี้ย อ้าว ผักขี้ริ้ว
ผักขี้ริ้วห่อตับ
<laughs> คำจัน
อร่อยที่สุดใช่ไหม
คำเขาใหญ่ โซ่เนี่ย
ไม่น่าจะมีหอ
5 บาทคำเดียวพี่น้อง
โอ้โห
เบิ่งเอาด้วยสมซื่อเด้
มันกินข้าว5 บาททีละคำอย่างนี้มัน
คำจัน
คำใหญ่
คำเขาใหญ่กันยังว่าซายา
จะสู้กับใครถ้ามันกิน
20 บาทมันกินบ่อิ่ม
เบิ่งก็หนึ่งเขาเจ็ดเต็มที่
เขาจังนึ่งเขา
อ๋อ
ไอ้ดูเลย
สองคนเหรอ
ตามกับไอ้คำถามน้องเขา
คำผ่านบางมื้อก็บ่มา
แต่อันนี้มันเอามาแล้วเดี๋ยวนะมันก็คุ้มแล้วเนาะ
บ้านพี่นี่สามรอบ
คุ้มแล้ว
โอ้ย
นึ่งสามรอบ
ไอ้ทุกวันนี้ไม่กล้าขอข้าวเหนียวแม่มาเลย
เอาคือว่า เดี๋ยวช่วยผ่านยังมาเถอะน้ำตะเซียนมา ให้เอ็ด
หน่อไม้
เขาจะฝากไหมพี่อยู่พี่ไม่
ทำกินหรือยัง
พี่เกรงใจ
ทำกินหรือยัง
สู้คำตันไม่ได้หรอกตอนนี้ทำเอง
ไม่ทำกินหรือยังหน่อไม้อะ
ยัง
ทำกินเป็นเหรอ
มีคนทำให้แล้วทุกวันนี้
เหรอ
<laughs>
เดี๋ยว
มีคนทำให้กินแล้วทุกวันนี้ แซ่บ
พี่จะบอกเอสนะมันมีอันนึงเขียวๆเอสจะไปกินนะ
อะไรเหรอ
พกดี
พกดีเดี๋ยวเอสจะกินไม่ได้
ดี
เออ
ถุงดีมัน
ถุงดีมันพี่เอาหั่นจะใส่ไป
เรือเนี้ยเหรอ
บอกไว้ก่อน มันจะเขียวๆแต่มันเป็นเนื้อนี่แหละ ถ้าเอสจะกินเอสจะขมแต่พี่กินได้
อันตราย
เดี๋ยวเน็ต
เหรอ
ต้มตำเขาเปลี่ยนมือแล้วนะ
เหรอ
บ่ขม
บ่คมเลยบ่ว้า พวกดีบ่คมว่ะเงินแต่เว้ย
ให้มีสองหกคุณเนี่ย
บ่เชื่อก็ลองเบิ่ง
บ่เสือ
โอ้โห
ต้องบ่เสือ
เฮาบ่เชื่อเฮาบ่ลองเฮารู้ว่ามันขม
บ่ขม
เฮาเบิ่งสีมัน
เอาหูวานผมไปแล้ว
ต้มหลายน้ำมันยังบ่
เอาตัว
บ่แม่นในตันอันตรงกี้นี่เราใส่เมื่อกี้นี่ตอนออมนั่น
นั่นล่ะ
เอาใส่สุดท้าย
ใส่สุดท้าย
บ่ขมบ่ขม มันเบิดยามันแล้ว
อย่ามาตัวเฮาว่ะ
เติมน้ำหลายรอบบ่ตัน
ลองกันนะครับ
ในกระปุกน่ะเติมน้ำหลายรอบเบิดยาแล้ว
ตัด
พรุ่งนี้เปิดพรุ่งนี้ทำงานไหมเนี่ย
อืม
พรุ่งนี้หยุดเหรอ
พรุ่งนี้หยุด
อืม
เอ๊ะจะทำก็มาทำเลย อย่าพูดพี่ไม่
เนี่ยเหรอ กะว่าวันนี้จะปั๊มไปรุ่นหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ก็ปั๊มอีกรุ่นหนึ่ง
อืมทำไง
บ่เอานี่แม่นี่แม่
นี่ นี่นี่เอามา
เออเข้ามา
แม่น
ตอนข้างหลัง
น้อย นี่
อันไหน
พวกบีร่องลงมา
โอ้คนกินไปแล้วพวกนึงข่อยมากอยู่แล้ว
บ่
บ่ขม
ผมอุ้มหุ่ม
น้ำไม่เอ็ด
น้ำเนี่ยมันสุดยอดสุดแล้ว
น้ำอ่ะ
คนปักเลย
ถูกใจเอสอยู่ทำไม่ขม ทำแบบไม่ขม
โอ้ แปลว่าขมพอดีนะ
นั่นแหละถ้าขมเนี่ยมันจะหนักกว่านี้
เหรอมีหนักกว่านี้อีกเหรอ
เออ ใช่
มึงกินอะไรเผื่อนับพอดี
ช่วงนี้ไม่ค่อยมากินข้าวบ้านพี่เลยนะ
เนี่ย
หายหน้าหายหนวดหนวดก็ไม่มีแล้ววันนี้
ตั้งแต่รวยเนี่ย
โอ้โห
ลืมพี่ลืมน้องเลย
ที่เห็นเข้ามาทำงานไม่ใช่อะไรนะ
จน
ไม่มีตังค์
<laughs> ไม่ต้องบอกพี่ก็รู้ เพราะฉายามันมีอยู่แล้ว
อ่า ถ้าเห็น
เมื่อเช้ายายเชื่อก็โทรหาพี่
มันมีอยู่สองอย่างถ้าเขาไม่ด่าก็เงินหมด
เมื่อเช้ายายเชื่อก็โทรหาพี่ ก็เลยฝากเอา
เอา
มา
มาแม่ทำผ่านมามานั่งนั่ง
มามามา
ยับยับยับ
ยับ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  มานั่งข้างล่าง
พอดี ตกขึ้นมาเงียบๆวะคือบ่ห้องเพลงใหม่เฮา
เกี่ยว
มาว่าก็ดีมาแล้วพุ่น
บวงหาบวงให้เราเด้อ
เอาพาเที่ยวเขาพาเที่ยวเขาออก
นี่บวงเอารถ
เอานี่แหละมา
บวงเฮาเลยแหละเขาเช้ากินแล้วจะกินส้มตำ
ถ้าเห็นหน้าเอสที่โรงงานนี่แปลว่าลูกค้าด่าหรือไม่ก็ไม่มีตังค์
คัน
เออมันสองอย่าง
ลาบ คันบ่กินอันนี้คำพันลาบปลาจะกินกับมึง
เออกินน้ำกันนี่แหละไอ้ไปเว้ารู้หลายความ
ก็บอกยกมือให้จับอ่ะ
น้อ
อืม ไปยงได้ยัง
ไปทางแดนมึงไว้อยู่หม้องไหน
เอาอยู่ พี่โตล่ะ
ทุกเผาด้วยไหน ตู้เย็น
ตู้เย็น
ตู้เย็นนะอ่ะลาบปลาเอสจะให้ชิมลาบปลา
แล้วปลาไหน
จะให้ชิม
อยากให้อุ่นจักหน่อยเดี๋ยวมันเย็น
แล้วปลาหมอคางดำ
บ่อุ่นบ่
พวกคุณกินอะไรเลย
เนี่ยเหรอ
จะให้ชิมจริง
ไม่บ่เจ๊ไม่ใหม่ไม่ใหม่ดอก
ไม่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 
ทำไม
ไม่ใหม่ไม่ใหม่
เจ๊ช่วยโทรมา
แม่เราจะปลาหม
ครับพี่น้องกินข้าวอิ่มแล้วครับ ตำบักหุ่งก็แซ่บอ้อมเนื้อก็แซ่บ คลิปนี้ฝากไปแค่นี้ครับผมมีอย่างหลายขอบคุณหลายๆติดตามเราชม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับสวัสดีครับ